วันนี้เราสิไปไหนกันครับ
ไปตีมิ้มเตะเลยจักใส่เบ๊ะเบ๊ะเลยหยอกหยอกหยอก ออกหมดว่ะ มีงาม รอบนี้มีมีหัวมีหัวรอบเนี้ย
มีหัวไต่นักนักตึกกึกละ
กำลัง
คำเตือนการกระทำใดๆในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการทำมาหากินตามวิถีชาวบ้านไม่สนับสนุนคำหยาบไม่สนับสนุนความรุนแรงและการจวดเป็นจำนวนมากเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือนายก
สวัสดีครับวันนี้เรามาหาสอนสิงห์นะครับ วันนี้เราสิไปไหนกันครับ
ไปตีมิ้ม
ตีมิ้มนี่ตีตียังไงครับ
เตะเลยจักใส่เบ๊ะเบ๊ะเลยหยอกหยอกหยอก ไปตีมิ้มกันครับปะ
ไปแล้วครับ นี่เราจะไป ที่จุดหมายที่สอนสิงห์เขาได้บอกไว้นะครับ โน่นครับสอนสิงห์ ดับเครื่องก่อนนะครับ ดับเครื่อง
ไหนน้องกำลังเลิกงานเมื่อ
หนูตัดเลยเหรอครับ
พี่สอนครับ พานสอนครับ
พานสอน
นี่ครับนี่ครับหนึ่งลังเห็นไหม
โอ้เจอแล้วครับ
ลังใหญ่
ตรงนี้นะครับ
พานน็อตเตรียมตัวครับลังแรก
เดินไกลยังยังบ่หันเลยครับ
น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะมาซัวกับฮังเนี่ย
สวกสวกนี่คืออะไรครับ
มาครับเอากรรไกรมาครับ
จะเอาเลยเหรอครับไม่ไปดูรังอื่นกันเหรอ
สูงใช่ปะ ขึ้นเลย
แต่เราไปยืนแบบเป่าเลย
ฟันสองอันนี่ฟันหมดนะพี่เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นนะ เอาอย่างเนี่ยไปถึงเนี่ย
น็อตนิด
นั่นเองอ่ะ
น็อตนิดนี้
โอ้โห
ไว้ตัดหัวมันออกมาด้วยนะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
อ้าว
ผมมีเต็งเลย
โอ้ โอ้เราก็ตัดดอนกันเหรอ
น้ำหวานนี่ก็ ออกหมดว่ะ
นี่เดือนหกใช่ไหมครับ
ออกหมดว่ะเฮ้ย
โอ้
เดินไปขวาก่อนด้วย บ่เด็ดมันบ่เด็ดกูเห็น
พี่พูดสินี่เนาะ
บ่ฮู้ มาได้แง้งพอสักคำอ่ะ
หางไงเบียหัวหน้ามันใจจะหม้อมันนั่นมาเบียวันพุธไปเนาะ
นี่
เล่นได้
โอ้
เนี่ย
อันนี้พวกไงเนี่ยบอลยังมีเงานั่น
วันพุธละเอาเบีย
มึงอะไก่จริงกันเลย
บอบอบอ
บอลเอาหางน่ะ
หวาไปแล้ว
โซ่มือกำไปเลยเนี่ย ยังมีเงาวะ
นี่เซียนน็อตนะครับ
เจอเองจัดเองครับนักเลงพอ
เซียนน็อตขยี้รูนะครับ
บอบอุ้ยนั่น
บัว
ถามแต่
บูละ
เป็นย่ามเมื่อกี้เหรอวะ
อาพี่สอนยากไปจี ยังจริงมาขามนี่เลยกันจ้ะ
น่าจะไหวว่ะบ่อูว่ะ โอ้ยบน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 
สิงน็อตขยี้ใจนะครับเออขยี้รูเออ
อื้อ
มีอย่างสักอย่างไหม จอน
ยัง
มีอย่างสักอย่าง
น้ำก็มี
ไม่มีเลย
อ่าไม่มีน้ำเลยแล้วครับเดือนหกแล้วครับ น้อยนะครับ เต้งก็ไม่มีนะเนี่ย
ไม่มีเต้งเลย
ไม่มีเต้งเลยนะครับ เต้งคืออะไร
เดือนแฮมนี่ว่านั่นนะ
ตัวอ่อนเนาะ ปรับ
เออเดี๋ยวไปย่ำกระมองนี่สอน
ไหน โอ้โห จอดเนี่ยไปเดี๋ยวเดินแวดพอพูด
เมา
ในแหมลัง
มันจะอยู่เป็นกูก็ปี
เนี่ย
อ้าว
เอาบอดเอาหังเนี่ย
โอ้โห
เรียกป้ากับป้าไงป้าได้มาได้บอกป้ากับพอจะได้กับลุงหันน่ะ นายก็แค่แค่ตัดกิ่งไม้แหละแต่ตัดใจกับเขาไม่ได้หรอก
กูถึงกับเขาแล้ว
คำคมเหรอ
ไม่
อุ้ยพี่มันบิน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
มาวะ
ถ้ามันไกลตังจะนี่น้องเอาก็ได้กับบี
อย่า เซเว่นท่านะ
เออพี่ใส่แว่นเฮียรอดิจะถ่ายหุ่มไหนรู้ด้วย งามอยู่น็อต
ก่อยตัดไป
หมายมันแตกตัวไป
แตกละ
เอาหน่อยพี่
เออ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 เฮียมตีนเฮียมตีน
เมาละมันเมาละ
เมาแล้ว
มันเมาละ
คนเนี่ยเมาก่อนนะ
คนจะเมา
พี่สอนมาอยู่ด้วยกันไปไหนไปไหน
ไป
มานี่
เนี่ยเดี๋ยวอูหังเดียวกัน
เอาหางนี่ก่อนนะ
เข้ายากในพี่สอน
นี่กินไงกันเนาะ
หมดเลยบ่
ดูดมากๆนะพี่
เขาไปตัดกิ่งมันได้เนี่ยพี่ไม่ยากเกินนะเราเข้าบ่ได้เนี่ย
ต้องลายให้วะ ด้านนี้ออกเนี่ย
เข้าตรงไหนได้ง่ายๆพวกนี้
ต้องลายกันยาก
ตัดตรงไหนบ่ได้อะเนี่ย
แล้วคุณยิงเอาละทั้งนี้ก่อนก็ได้เอา นี่ก่อนนี่ ดูขนาดนั้นกับนี่นี่ดูดูการกระทำน่ะอืมก้อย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  ทางนี้มีหัวหน้าน็อต
หัวหน้าหม้อเถอะพี่
มีหัวน้ำ
ก้อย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 
มีน้ำนะครับหลังนี้
ก้อยปันปัดลงหน่อยน่ะเออปันปัดกันได้ก็ปัดนอกไป
วัดโชว์กล้อง
นัดโชว์อ่ะ
อืม
โชว์โชว์ตีเต็มเต็มนั่นนะฮีป้าเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย หือ หือ
ทางนี้มีหัวหน้าอยู่ มีเต็งก่อนเออนี่งาม
อันนี้ไม่เลยน้อย
นี่งาม
เต้นขนหนักเลยว่ะ
นี่ โอ้โห งามวะหางเนี่ย
เฮ้ย นี่เริ่มจะเป็นตัวแล้วครับเนี่ย
หัวหน้ามีกันเลยกูบ่ะ
เฮ้ยเป็นตัวแล้วครับเนี่ย หมูนี้
มีเฮ้ย
เอามันเอามาเลี้ยงลูกมันเราไม่มีอย่าง
โอ้โหครับตัวนี้ของจริงครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ
เออเออเล่นเลยว่ะ
แต่ครับเดียดมือผมแล้วครับอ่ะครับเอาเลยครับ
เนี่ยแล้ว
เอาหน้า
ไม่เอาครับไปแล้ว
เอาหน้าโอ้ กูกับฮันกันหรอกว่าเขาบอกต่อ
หักมาหักพอดูเอาจื่อผมไปติดในนี่เอา อยู่ข้างอกซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวใจ
เดี๋ยว
เพิ่งมาตัดเนาะ
เดี๋ยว
นี่ใช้ยาสูบนะครับ เป็นวิธีโบราณ
นั่นมันอะไรมันตีเป็นบ้า
ในหมู่บ้านนะครับ
นั่นลบให้
แบบวิถีชนบทนะครับวิถีชาวบ้าน
หอมไหม วิถีชาวบ้านเขาต้อง
หูรับตาน่ะเก็บละละละอ่ะ ไปยิบมาจะฉีดเดียวนะก็ยิบก็ยิบมา
พี่ดอน กงตั้งนกปีไหมเหีย นั่นจะไปซ่อมอ่ะ
รู้มาหรอ
ฮะ จะไปซ่อมอ่ะ
ก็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 
แล้วกงตั้งนงหาน้องหนอด
อืม
มีดอนมันบะ นกไฟนก
รอบนี้มีมีหัวมีหัวรอบเนี้ย
เอามีหัว
โอ้บะ
หัวใหญ่
ไต่นักนักตึกกึกละ
หัวใหญ่
หัวโคตรใหญ่เลยครับ
เงาวะ
กูปีนักตึกกึกละ
ค่อยค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยว ไปปัดอันนี้เขาวนหัว น้ำจะไหล
เอาเป่าดีมือฮะนี่ดู
แม่บุยอมล้นเออ
พี่บัดพี่บับกับกินพี่สอนกับกินกันถึงตาเข้ากันเนาะ
มือปัดดูหน่อยปะรอบเนี้ย มือปัดดู
มา
กล้ามือปัดเหรอเน้นว่ะ
เน้นหวีนักแม่มันน่ะ
โอ้มันเป็นโมงนู่นนั่น
อืมจุดเบ้าเข้าไปอ่ะ
โมงองค์โลงนะครับเนี่ย อ๋อ
อืม
โอ้เต็งหนักเลยเบ
แต่ห้างมันจะฮักเราไปเร็วเนี่ย
นักอ่ะ เต็งหลายอยู่เต็งหลายอยู่
เออหลายอยู่พี่พอได้อยู่
เปียมือปัดน่ะ
บอกกล้า
น้องปากก้าเหมือนกันนะบีเดียสน้องสองแม่หรอ
ขันละเด็ดมือนี่โคตรขันเนาะ
เจดีสู้เสียกันละบิน
น็อตเป่ามันน็อต
บินบินบินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจดีสู้เสียกันนะโอ้หัวอื่น รอบนี้ได้มีน้ำใจเหรอ
ตันซออยู่ไปสอนเดี๋ยวอ่ะซ่อมน้ำกัน
เอาตัดตัดเองมัน
ไปสอน ตันซออยู่เนาะ
พูดว่า
ดูกะ ตะกี้มันหันมาได้ มีเบาเหมือบะ หางเหมือ
แต่มีหัวหน้าอยู่หัวหน้ามันยังเหมาะ
แต่ว่าค่อยแน่นเนาะ
แม่นหัวหน้าบัง มันหอมเหมือนเพียงเบานะ ขวาหนักถ้าไปก็ได้นะถ้าอยากไปอ่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป
ทำ ย่างผึ้ง ย่างมิ้ม
อ๋อ
ใครเนี่ย
โอ้
เต็งแมง มิมน่ะ
เออแต่
ทุกหรอ
เอาไปอาหารไปหาเอานั่นไปหา
อืม
เฮ้ย กำละ
อืม
ออกไม่ไหน
อ่าสุดยอดสุดยอด
ออกไม่ไหน
เยี่ยม
พอลำยองดูเองนะ จะว่าพอลำยองดู
อืม น้ำผึ้งโซดาครับผม วันนี้แซ่บเหมือนเดิมนะครับเชฟ
ปืน
นี่
คนคนคน
แซ่บมาก
หน่อยหน่อย
สุดยอดยอด
วันนี้ใส่ไอ้แหงนมายังครับ
อืมนี่สายไปแล้วนี่กำลังผสมอยู่
มาเอาเบียร์ดู เขาถ่านเนาะเขาถ่านละเล่าสูตรแต่แล้วเนาะ
คนมักเราใส่เหล้าเหมือนกัน
โซดามันดึงสายอยู่แล้วเนาะ
เจาะบอด
อ๋อเนี่ยเอาใส่เหล้านะนี่นะ
อันนี้ไปคลิปเลยไปคลิปหน่อย
อะไรอ่ะ
มา
เราจะไปแล้ว
โอเคครับผม วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม
ลิ้นหวาน
กิดบอก ธรรมตัน น้ำผึ้ง เจ้าหูเหรอ
น้ำผึ้งแท้ใช่ไหมครับ
แต่แต่